คนงานหลายคนน่าสิแล้วไวอยู่เนาะพี่น้อง หลายคนซอยกัน สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ สบายดีตอนสวยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝนหากะเซาตกพี่น้อง ตกลิ้นตั้งแต่เดึกแต่เช้าเลย หากะสิหยุดเมื่อกี้นี่ พอดีสาวสุขก็ได้โอกาสเข้ามาเบิ่งบ้านเอื้อยหมีต่อเนาะ พอดีรอบนี้ได้มีคนงานสุดใหม่พี่น้อง เพิ่นพากันมาเป็นทีมงานเลยมาลุยบ้านเอื้อยหมีเนาะ มาได้ 3-4 วันแล้ว สาวสุขก็มาติดตามเบิ่งทุกๆแลงเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปลง มื้อนี้พอดีฝนหยุดแล้วก็ได้เวลาเข้ามาถ่ายคลิปลงเลยพี่น้อง คนงานเพิ่นก็มาอยู่ 5 คนสุดนี้เนาะ บวกกับคนงานเก่าที่เฮ็ดประจำอยู่นะ 2 คน แต่ว่าคนงาน 2 คนนั้นยังบ่ทันได้มาเนาะพี่น้อง ส่วนคนงานสุดนี้นะคือมาประจำนอนอยู่นี่เลยหั้นนะพี่น้อง จนกว่าเวียกเพิ่นจะแล้ว มารอบนี้ทางช่างเพิ่นได้ติดตั้งวงกบแล้วเด้อพี่น้อง วงกบประตูใหญ่เนาะ แล้วก็ได้เทคานเทิงทับ เพื่อให้เพิ่นแบบแข็งแรงเนาะพี่น้อง ทางอ้ายช่างเพิ่นก็กำลังปูกระเบื้องทางหน้าบ้านเลยพี่น้อง มื้อนี้นะออกมาฮอดหน้าบ้านแล้ว มื้อก่อนนะปูทางในบ้าน 2 วันเพิ่นปูทางในบ้านคือเสร็จเลยเนาะ แล้วก็มาต่อทางด้านหน้า ขึ้นทางนี้เลยพี่น้อง ทางนั้นขึ้นบ่ได้แล้ว <laughs> เพิ่นกำลังผสมปูนกระบะหนึ่งเนาะ สบายดีเด้ออ้ายช่างเด้อ ซื้อน้ำมาฝากอ้าย พอดีคบกันเนาะ <laughs> โดย
เอา เอาช่างห้อง จะไปซื้อบ่
แบ่งกันเลย สปอนเซอร์กับ M100 เนาะ
เจ้าก็ไม่ฝาก บ่เคยกินหลาย พากันไปกิน
<laughs>
เอา บอล
เอาไว้
ฮะ
บัวไว้
กำลังสิติด
มาแล้ว
เติมพลังก็จะกันลุยงานต่อไอ อากาศบ่ฮ้อนเนาะกินแนวเย็นๆ
ได้การ
<laughs> อายเพิ่นกะ กำลังปูร่องนี้มื้อนี้กะน่าจะแล้วบ่อายทางหน้าบ้าน
แล้วโยง
แล้วเนาะทางหน้าบ้าน ส่วนทางเฮือนครัวน่ะต้องได้รอกระเบื้องอีกเป็นบ่อาย
แม่น
เจ้าว่ากระเบื้องเบิดเนาะ เขาเจ้ายังพันมาส่งให้
ตอนนี้ นั่นอยู่
เขาเจ้าสิมาส่งมื้อใดเขาเจ้าว่า
ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละ
โอ้ โดย
ข้าวอยู่เดินเข้าไปแล้ว
ทางในตัวบ้านนะคือปูแล้วเบิดละน้อยเนาะแต่ละห้องเนาะ
โดย
ยังแต่เฮือนครัวกับทางหน้านี่เลยเด้อพี่น้อง แล้วเพิ่นก็กำลังก่อ ตรงวงกบเนาะ
สร้างเขา
ใช้บล็อกก่อ
สร้างง่ายเขากำลังก่อตรงนั้นนะ
แบ่งกันเฮ็ดคนละหน้าที่เนาะ
แม่นนะ
งานก็คืบหน้าไปไวๆ เอากระเบื้องมาแล้ว ต้องได้เทกแล้วก็ได้ตัดบ่มันแผ่นใหญ่กว่า
ผู้ดึงไปดึงไปหน้าตั้ง
ตัวจริงก็ในกล้องคือกันอยู่บ่อาย
เพิ่นพยายามดูเขาไปเพิ่น
บ่ มันอันนั้นพี่น้องมันเข้าไปเบิ่งทางในบ่ได้เพราะว่าเพิ่นกำลังก่อ
เอาสร้างของเขาเดี๋ยวว่า
เอาไปถ่ายเอาทางอายเพิ่นพุ่นได้น้องน้อย เหยียบได้แล้วเนาะอายนี่เนาะ
เราจะได้
แล้วจังหน่อยจังเข้าเดี๋ยวมันอันนั้นยับเพิ่น มีสองสางเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังปูกระเบื้องเนาะ เถียงเพิ่นวัดคักแน่ได้ เบิ่งวิธีเพิ่นตัดเขาเคยตัดมันคือบ่อยากอ่านเป็นเนาะ
ปัดได้ปัดได้นี่เลย
อ๋อแม่นคือกันเนาะ
แต่มันง่ายอะตัดง่ายอยู่
เขาเคยซื้อมาตัดแล้วมันตัดมันบ่อยาก ได้
ได้ แต่ตัวใหญ่อะได้อยู่
ตัดยากคือกันเนาะเขาคิดว่าตัดง่ายจะดอกของเจ้า
มันบ่ฮักมันน้อย
อันนี้
พักป่ายมัน แต่พอจนเจียมา
เอาว่าแล้วบ่ผ่านหินเจียอันนี้นะ
เพราะมันน้อยได้เส้นมันน้อยมันบ่อนะ
เคยเห็นอายเอาเฮ็ดเนี่ยต้องใช้หินเจีย ใช้อันนี้แล้วมันบ่อยากสื่อมันบ่อยากหัก
ถ้ามัน ถ้ามันเส้นง่ายเสียได้อยู่
เนาะคันมันใหญ่แล้วมันหักง่าย
อันนี้มันน้อยแล้วมันอะไร
หลังจากแทกแล้วเนาะพี่น้องอายเพิ่นก็ใช้ หินเจียตัดเลย
เอาว่าปูนนะ
แล้วก็ทำการปูลงเนาะส่วนหลายมันจะยากแผ่นแถวใกล้ๆแจเนาะมันต้องได้ตัด
เก็บเสีย
เก็บจุดที่เพิ่นเลย
มันจะได้เข้า
ก็อย่าไปง่ายเงินนะเด้อสถานการณ์นี้ก็
แข็งแรงว่าอยู่ในกอง สาวทาหน้า
ปูนกาว
สาวทาหน้าก็โล
ทาหน้ากะโหลเพื่อให้ติดง่ายเนาะ
ติดดี
แล้วจึงเอามาปูลงอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> ทาครีมห้องพื้นเหรอ
อยู่ลงพื้นกะโล แมน ถ้าบุญกาวมันจะติดดีเลย
มันจะติดดีติดทนเนาะ แล้วจึงเอามาปูลงอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อเขาอยู่ใช่
เขาลงเลยเด้
เขากับป้าไปก่อนแล้วเนาะปิดคลิปแล้วก็ยัง
<laughs> ทางนี้คือ ยังเข้าบ่ได้เด้อพี่น้องยันปูนย้อยใส่เพิ่นว่า มาส่องเบิ่งทางด้านในทางพี่เลย หลังจากปูกระเบื้องแล้วก็สิเต็มแผ่นกระเบื้องเฮานะพี่น้อง หลังจากปูกระเบื้องแล้วก็สิ สะอาดงามตาขึ้นมาทันทีเลยเนาะพี่น้องอายเพิ่นผสมปูนกาวให้ โดย มีผู้สูบยาอยู่บ่เพิ่นถาม เซลล์ขายยาสูบ
สูบได้เหรอ
ไอ้สั่งเขาบ่มีคนสูบยาเลยเนาะ
เรามีบอก บ่ฟรีบ่ไอ้
ลองไม่เราทดลองทดสอบเบิ่งลูกค้าว่าจะติดใจบ่มักซื้อบ่
เข้าใจ
เออ
เอา
เอาไปพ่อหน่อย
เอาเลยนะ
นี่สร้างนี่นะสู้ในสร้างนั้น สองอย่างพันบ่ 5,000
บ่น่าเชื่อว่ามื้อนี้สาวสุขสิมาพ้อ FC ตัวยงเฮาพี่น้องคืออ้ายเสื้อม่วงเพิ่นเลยฮู้อีกว่าสาวสุขเคยลิ้น MV นำบ่าวเตียงทองเพิ่นว่า <laughs> เจอ IFC ตัวยง น้ำเถียงวัดทุกอันบ่อายเวลาติด
ให้มันน้ำมันไหลเวลามันตัดเข้า
อ๋อ โอ้ ต้องให้ต่ำลงมาทางนี้เนาะ ทางระเบียง ฝนมาน้ำมันจึงไหลออกอายสร้างเพิ่นว่าพี่น้อง
ข้างในได้ข้างในเอา
หน้า40กับหน้า60ตัวใดมันปูง่ายปูสะดวกอาย คือเดียว
อันนี้มันสิไวกว่า
โอ้อันนี้มันสิไว เพราะว่ามันแผ่นใหญ่เนาะ
มันใหญ่กว่า
แต่ว่าอันความกว้างความอิหยังนะ แก๊สน้อยกับแก๊สใหญ่เวลาปูออกมามันได้ความกว้างส่ำกันเนาะ แผ่นละ60สองแผ่นเมตรซาว สมมุติว่ามีงานแบบว่าซ้ำปูกระเบื้องซื่อๆก็ไปฮับบ่อาย
เอามานำบริษัทเด้
มานำบริษัท เอาสมมุติว่าเขาเจ้าจ้างแบบเอ้าบางเทื่อเฮือนนี้อยากจ้างก็แต่ไปปูกระเบื้องก็ไปบ่
จบ
นอกจากว่าเขาบ่ได้อยู่นำบริษัทแหละไปได้ไปเฮา
โอ้ ตอนนี้ยังอยู่นำบริษัทแต่ไปแต่นำบริษัทได้เนาะ
โดย
ไปแบบนอกงานน่ะบ่ได้
โดย
ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง
ไปได้
เอ้าบางเทื่อต่อไป
แม่นแหละ
เฮาอยากปูกระเบื้องเนาะเห็นเจ้าปูงามในสายอยากให้เจ้าไปปูกระเบื้องให้ <laughs> โอ้บ่มีสิทธิ์เลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปแต่นำบริษัท
มีสิทธิ์เดียว
เอา ยันผิดกฎเด้ สมมุติเฮาอยากจ้างไปปูกระเบื้องซื่อ
มันจะบ่ทันใจเลยแบบว่าจะได้มื้อนี้เขาไปบ่ได้นะ
โอ้
เข้างานหน้างานบริษัทประจนแบบนี้นะ
ๆโดยต้องไปทางบริษัทก่อนเนาะ
เวลาบริษัทเฮางานบ่ทันนะครับจะไป
โอ้ อ้ายฝากเบอร์ไว้เลยอ้าย
เบอร์บ่
ฝากเบอร์ไว้เลย
งานเฮา56640109
566 40109โอ้ประมาณนี้เลยเบอร์เพิ่น
น้ำบัตรตัว
สมมุติอยากติดต่องาน เจ้ามีชื่อว่าจังไดก็อ้าย
คุณมี
อ้ายคุณมีเด้อพี่น้อง
จันทวงศ์มาสิ
คุณมีจันทวงศ์บริษัทกับ บริษัทจันทวงศ์มาเฮ็ดนำกัน
แล้วคุณคือจันทวงศ์นะ
บริษัทจันทวงศ์สร้างฝันให้เป็นจริง ช่างแท้ทำจริงนะ
ให้อายเพิ่นลุยเลยพี่น้องบัดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งทาง ด้านในเนาะ ทางด้านหน้านี้เฮาเข้าบ่ได้ยันปูนตกใส่กับบล็อกที่ตกใส่เพิ่นกำลังก่อปิด เศษนี่พี่น้องถ้าว่าเอ้ยหมีเพิ่นบ่ได้เอาไปถมหยังเนาะเฮาก็สิเอาไปใส่ถนนหนทางพี่น้องนี่มันสิบ่เฮ็ดให้เป็นขี้ตม มาเข้าทางด้านหลังกันเลย โอ้ทางด้านหลังเพิ่นก็เอาทรายเข้ามาห่อนไว้แล้วเตรียมสิเท ปูกระเบื้องหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นเอากระเบื้องมาเรียงไว้แล้วเนาะ แล้วก็สิมีเต็นท์บ่อนเพิ่นนอนนำใดพี่น้องทางด้านนี้ มีเต็นท์หนึ่ง ทางในนี่ก็มีอีกเต็นท์หนึ่งพี่น้องเพิ่นปูเรียบร้อยแล้ว นอนได้สบายเลยบาดนี้ บ่มี เศษ ซีเมนต์เศษฝุ่นแล้ว มื้อนั้นสาวสุกก็มาปัดกวาดให้รอบหนึ่ง ทางนั้นก็เพิ่นนอนคือกันบ่น้องน้อย ปูแล้วแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็ โอ้บ่ได้นอนเนาะอยู่นี่ ปูแล้วแล้ว ก็บ่ได้กว้างแฮงได้พี่น้องห้องนะเนาะ แบบเฮาเห็นชัดเจนแล้วก็บ่ได้กว้างแฮง มื้อนั้นปูนบักหลายๆมื้อนี้ยังประมาณส่ำนี้เนาะ ปูน
รอมาได้ เขาขายพวกเขาไป เขาเอานะ
เพิ่นก่อ เต็มแล้วพี่น้องแถวนี้ มามื้อนี้เนาะพี่น้อง สายไฟเพิ่นก็ ต่อลงมา น่าจะครบแล้วเนาะพี่น้องมีสายดำสองสายสาย น้อยสายใหญ่หลายอันพี่น้อง บ่อนนี้เลยที่จะเฮ็ดตู้ไฟเนาะ ใส่เซฟตี้คัท แต่ว่ายังบ่ทันได้แล่นไฟเข้าตอนนี้นะยังใช้ไฟเก่าที่ เฮาเอาลงไปนะพี่น้องมันก็ยังใช้ได้ต่อปลั๊กขึ้นมาใช้ไอ้ช่างเพิ่นก็ใช้ไฟตัวเก่า ບ່ອນທີ່ເອື້ອຍໝີຈະໃສ່ດອກໄຟ เพิ่นก็ต่อลงมาแบบนี้เนาะพี่น้อง หย่อนสายไฟลงมาประมาณนี้ ถือว่าแล้วแล้วทางในปูกะโลพี่น้องปูกระเบื้อง บัดนี้ก็รอเท่าแต่ยาแนวเนาะ อยากเบิ่งขั้นตอนของเพิ่นยาแนวเนาะ ฝีมือช่างเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นจะยาไวส่ำใด พออยากได้สูตรเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเราเคยยาอยู่เฮือนเฮานะ มันอยากแบบเปื้อน อ๋อทางนี้ลืมเบิ่งเมื่อกี้นี่พี่น้อง เพิ่นก่อผาออกมาแล้วก็เทคานเนาะ เทเสาน้อย แล้วทางด้านหน้าแล้วเพิ่นก็สิมาลุยปูทางด้านเฮือนครัวเนาะพี่น้อง น่าจะบ่เกิน 2 วันน่าสิแล้ว เพราะว่าช่างเพิ่นหลายคนเนาะ ทีมงานเพิ่นมีอยู่ 5 คนเลย ห้องน้ำเก่านี่ก็บัดจบงานก็ได้ทุบเนาะพี่น้อง ห้องน้ำเก่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ช่างเพิ่นยังใช้อยู่ จักฝนตกแห้งบ่แห้งเบิ่งน้ำเต็มกระซามเลยพี่น้อง จนล้น มีคนมานอนเพิ่นก็เอาทุงมาปักใส่ได้นี่พี่น้อง เอาทุงซาดลาวมาปักใส่
ตัดฟ้าได้เนาะตัดฟ้าได้เนาะ ก็
ใช่คนเท่าไหร่นะ
<laughs> ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่งส่งเรา
ไร้สาย
ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง แล้วสาวสุขจึงสิพามาเบิ่งอีก หลังจากเพิ่นปูแล้ว
ถามว่าจะลงคลิปเมื่อใดเด้ออกถามเบิ่งเด้
<laughs> เพื่อตัดแล้ว ตอนนี้นะพี่น้อง ฝาล้อมบ้านเนาะ ช่างเพิ่นนะได้ตีแล้วแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ขอบฝาเพดานเนาะ มาเบิ่งทางด้านข้างเลยน้องน้อย ตีแล้วเบิดแล้วฝา แล้วก็ใส่ขอบเบิดแล้ว อันนี้คือช่างที่เพิ่นประจำอยู่นี่สองคนเฮ็ดเกี่ยวกับอันนี้นะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้มาซ้ำมื้อนี้นะ สายแล้วยังบ่ทันได้มา แสดงว่าเพิ่นพัก เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันพระเนี่ยนะพี่น้อง
น้ำน้อยๆ
ที่ท่านเมื่อเก้าวันนี้สันบริษัทจันทวงศ์
การอัปเดตบ้านเอื้อยหมีล่าสุดก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง สาวสุขก็สิมาติดตามเบิ่งให้เอื้อยหมีแต่ละแลงแต่ละแลงเนาะ เอื้อยหมีเพิ่นมอบให้สาวสุขเข้ามาเบิ่ง แล้วก็ถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งว่ามื้อนี้ช่างเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ ถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดไวเนาะพี่น้อง คนงานเพิ่นห้าคนเลย เพิ่นหาก็มา 3-4 วันเนาะ เพิ่นก็ลุยงานจนค่ำ มื้อใดก็จนเบิดปูน สาวสุขเข้ามาจอบแต่ละแลงนะพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้าก็น่าจะแล้วพี่น้อง ปูกระเบื้องทางหน้าเนาะ แล้วเพิ่นก็สิไปลุยทางเฮือนครัวบาดนี้ เฮือนครัวก็น่าจะบ่เกิน 2 วัน คือสาวสุขเว้าเลยแหละพี่น้อง ทางเฮือนครัวนะ เพราะว่าช่างเพิ่นปูไว มีหลายคน คนหนึ่งตักปูน คนหนึ่งปู คนหนึ่งผสมปูนกาว คนหนึ่งก่อตั้งวงกบเนาะพี่น้อง คนละหน้าที่เลย เพิ่นก็คืบหน้าไปไว แล้วก็เพิ่นก็นอนอยู่นี่กินอยู่นี่เลย แม่หวาก็เก็บมะม่วงมาให้ ส่วนงานหลังคาเนาะพี่น้อง ช่างเพิ่นก็เริ่มแก้ไขแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ 100% เนาะ สาวสุขมาเบิ่งมื้อนั้นนะ เฮาก็สิติดตามไปเรื่อยๆ จนว่าเพิ่นแก้ไขเสร็จ เพิ่นว่าจะแก้ไขให้ มันอยู่ในความรับผิดชอบของเพิ่นนะพี่น้อง เฮาก็จะเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้เอื้อยหมีแหน่เด้อ ในการสร้างบ้านสร้างเฮือน แนะนำเอื้อยหมีเข้ามาเพิ่มเติมแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวใดที่ยังบ่โอเคเนาะ ตัวใดที่ยังบ่เข้าที่เข้าทาง สำหรับมื้อนี้สาวสุขก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขแหน่เด้อ สบายดี บ๊ายบาย